มาแบบนี้
ว่ายน้ำยังไงบอกมัม อ่า
ไม่น้อง
เออพี่น้อง <laughs>
อ่ะนี่น้อง อ่ะไม่น้องนี่น้อง อ่ะไม่น้อง
โหพี่น้องโชว์พี่น้อง <laughs> เอาลอยตัวให้มัมดูก่อนมัมไม่เชื่อว่าหนูลอยตัวได้ ลอยตัวให้มัมดู ทำยังไงลอยตัวยังไงสลีปก่อนให้มัมดู โอเค นี่ ค่อย
ตรงนี้แหละ อ้าปาก
เก่งมาก เช็คสองสาม สลีปยังไง ไปว่ายน้ำกลับไป ว่ายน้ำกลับไปนู่นขึ้นฝั่งนู่น ครูบอกว่าอย่า แหกปากปิดปากไว้ว่ายน้ำน่ะ